Let's go.
Vlog 1 day กับการไปทัศนศึกษาของพี่ๆม.6 วันนี้พวกเราจะไปไหนกันบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะทุกคน เช้ามาก็มาเจอกันที่จุดรวมตัวที่สนามบาสหลังโรงเรียนกันเลยค่ะ แล้วก็แวะถ่ายรูปกันนิดนึงก่อนออกเดินทางนะคะแล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศที่เราขึ้นรถแล้ว
ต้องออกเดินทางหรือยัง ยังเหรอ
นี่นะคะก็คือคุณแม่วรวุฒิฉายาแม่เสือสาวของเรานั่นเองที่ปรึกษาของเราคนสวยที่สุด
แต่ว่านอก รีวิวอาหารหน่อยค่ะ
ออกเดินทางเลย ไปกัน ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากบ้านดุงกันนะคะ เพื่อจะไปสถานที่แรกของเราในวันนี้ก็คือ วัดถ้ำผาแดงจังหวัดสกลนครนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะไปดูบรรยากาศระหว่างทาง ที่เราเดินทางกันเลยนะคะ ไปไป go go
ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทสาขาน่าจะที่หนึ่งในสกลนะคะทุกคน
มาแวะเซเว่นกันไงคะ
เราลงมา เราลงมาแวะเซเว่นกันนะคะ
คนเยอะมากค่ะ
นี่
นี่คือรถเรานะคะนี่
คนเยอะแบบฉ่ำแบบทัวร์ลง คนเยอะแบบเข้าเซเว่นไม่ได้เลย
รถเรานะคะ
เราคือสกลนครคันที่10นะคะ ขึ้นผิดคันชีวิตเปลี่ยน
ต้องถ่ายเก็บทุก story
อย่างที่เราเห็นนะคะ ตามทางที่เรามาเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวัดถ้ำผาแดงสกลนครแล้วนะคะ ก็จะมีภูเขาเอ่ยใดเอ่ยทุ่งนานะคะ ตามทางก็คือแบบวิวดีมากๆ มีบ้านเรือนของผู้คนมากมายเลยค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว เย้ๆ
วันนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแดดจ้ามาก
แดดจ้ามาก นี่
ถึงแล้วนะคะวัดถ้ำผาแดง เราก็จะไปต่อรถขึ้นไปนะคะ
เราก็จะได้ไปต่อรถขึ้นไปบนวัดนะคะ ใช่ไหมวัดถ้ำผาแดงนะคะ
ผาแดง ใช่เราก็จะต่อรถไปจะ20 บาทนะคะ
คนละ20 บาทนะคะ ไปเราแบบไปดูด้วยกันเลยว่ามันบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างแบบ
ร้อนมาก
ค่ะวันนี้ นะคะ เราตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปวัดถ้ำผาแดงนะคะ เราก็จะไปจุดรถรับส่งนะคะ หรือว่ารถโดยสารเราก็จะขึ้นไปถ้ำผาแดงนะคะ
เพื่อไปชมวัด
เพื่อไปชมธรรมชาติต่างๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังต่อคิวนะคะ
เราจะต่อคิวขึ้นไปวัดถ้ำผาแดงนะคะ แต่ว่าต้องเสียตังค์20 บาทนะคะ ค่ารถโดยสาร ดูบรรยากาศได้เลยค่ะ
ระหว่างที่เรารอคิวของเราเนี่ย เราก็จะแบบเห็นรถหลายๆคันแบบที่นี่นะคะ เขาจะขับแบบซิ่งมากเร็วมากแม่แบบหวาดเสียวเวอร์แล้วขึ้นภูขึ้นอะไรก็คือ เขาแบบค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญในการขึ้น ภูวัดถ้ำผาแดงนะคะ
เราจะไปกันแล้วนะคะทุกคนเราขึ้นรถกันแล้วนะคะ พร้อมค่ะ go go นั่งข้างหน้าเอาแบบ
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรถแล้วนะคะทุกคน
กำลังจะไปวัดถ้ำผาแดดแล้วนะคะทุกคน นี่โอ้รถแรงมากเลยนะคะ
กอดกันไว้เถอะอย่าเอากันนะอย่าเอากัน
เฮ้ยเสียวอยู่
บรรยากาศรอบๆนะคะก็จะมีต้นไม้ใบหญ้านะคะ ที่ดูอุดมสมบูรณ์แล้วก็บรรยากาศดีนะคะทุกคน จังหวะที่โค้งก็คือแบบน่ากลัวมาก แบบโอ้ยแกมันซิ่งเวอร์แล้วรถข้างหลังก็ตามมาติดๆนะคะทุกคน
สุดยอด โอ้ สุดยอดเลยไม่เซเลยอ่ะ คิดว่าสุภาพ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะ ตามมา บรรยากาศก็คือแบบดีมากค่ะ โอ้ย อันนี้เหมือนจะเป็นวัดนะคะ ก็คือแบบ งานไม้สวยมากเลยนะคะ
เป็นแบบว่าอุโบสถ แกะสลักอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เป็นแบบเป็นไม้นะคะทุกคน
ตัด
ส มเด็จพระมหาธิราชเจ้า
อุ้ยเคยมานั่งถ่ายรูปตรงนี้นั่งไหม
นี่นะคะ เสบียงบุญนะคะทุกคน
ร่วมทำบุญตักบาตรพระปางประจำวันเกิดนะคะพานละ20 บาท
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุด
เชิญเลยค่ะร่วมทำบุญตักบาตรพระปรางประจำวันเกิดกับพานละ20
ตักบาตรเสบียงบุญนะคะ
บาทจ้า
พระปางประจำวันเกิดนะคะชุดละ 20 บาท
เพื่อเป็นเสบียงบุญของเรานะคะทำบุญตักบาตรเจ้าค่ะ อันดับแรกใส่บาตรวันเกิดตัวเองก่อนนะคะ ที่เหลือแล้วค่อยวนให้ครบทุกบาทจ้า เพราะในพานนั้นจะมีข้าวแกง
ไปค่ะเราเกิดวันอังคาร
กลางวันทุกกลาง
หลังจากที่เรานะคะใส่บาตรในวันเกิดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะวนใส่ให้ครบทุกวันนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์นั่นเองค่ะ ก็จะพาทุกคนนะคะชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น หินแกะสลักนะคะ เป็นรูปพระ ปรางประจำวันเกิดในวันต่างๆนะคะ ก็คือสวยงามวิจิตรศิลป์มากๆเลยค่ะทุกคน เราก็จะพาทุกคนมาชมบริเวณรอบๆวัดถ้ำผาแดงกันนะคะ ก็จะมีต้นไม้ใบหญ้านะคะ มากมายเลยทีเดียวเชียวแล้วตรงนี้นะคะ ก็คือน้ำตกนะคะ ที่เขาทำขึ้นมาบรรยากาศร่มรื่นมาก แล้วก็อากาศเย็นสบายมากค่ะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ เข้าถึงธรรมชาติสุดๆนะคะ นี่น้องแมลงปอแอบถ่ายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะไปกันที่วัดพระธาตุเชิงชุมนั่นเองนะคะ เราก็อยู่บริเวณรอบๆของวัดพระธาตุเชิงชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน พร้อมที่จะเข้าไปกันแล้วหรือยังคะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ตามกำลังศรัทธาแล้วก็ เวียนรอบอุโบสถนะคะ3รอบนะคะ หลังจากที่เดินเวียนครบ3รอบเลยนะคะ เราก็จะมานั่งไหว้พระสวดมนต์ขอพรกันค่ะ ส่วนนี้จะเป็นบรรยากาศด้านในอุโบสถนะคะ ที่เราได้เดินเวียน3รอบนะคะ จะมีองค์พระพุทธรูปสวยงามมากๆเลย
ตอนนี้เราก็หาอะไรที่มันสดชื่นสดชื่นกินกันนะทุกคนก็คือน้ำมะพร้าวปั่นนั่นเอง
น้ำมะพร้าวนะคะ
ไหนพี่มิ่งรีวิว
อร่อยมากเลยค่ะ ยัมมี่มากค่ะ
มันสดชื่นไหม
สดชื่นค่ะ
มันเป็นยังไงรสชาติมันหวานมันกลมกล่อม
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรตินะคะ เราจะพาทุกคนเข้าไปสนุกนะคะ
นี่แหละ
ดอกบัวสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนมีบัวหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ และนี่ก็เป็นสถานที่สุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านดุงกัน ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ คือสนุกม่วนจอยกันมากๆเลยนะคะ สุผู้สุคนเดียวคือลูกเต้นลูกฟ้อนลูกมาห้องมา ไห้เออโฮเมนะคะ ก็คือสนุกสนานกันมากนะคะสำหรับการไปทัศนศึกษาวันนี้นะคะ ของพี่ๆม.6 นะคะ ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีนุชมีอะไรให้กินไหม นุชมีอะไรให้กินไหม จุ๊บ จุ๊บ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 วิ่ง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 
ยังค่ะ ยังไม่จบเพียงแค่นี้ มีรูปภาพบรรยากาศของการไปทัศนศึกษาในครั้งนี้มาฝากทุกคนด้วยนะคะ